รื่องโรงหนังนาโรงหนัง
อ๋อ
ก่อนเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นโรงหนังโรงอะไรโรงหนังที่เขาประกาศที่แว่นขายอะโรงหนังอะไรล่ะเนี่ยตรงเนี้ย
สีนา
สีนาเกลือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดิมอะ
โคลัมเบีย
เออ นี่แหละเป็นโรงหนัง
เดิม
และ
แรกเลยอะแรกเลย
แรกชื่อสีนาเกลือ
เลยเลยและข้างในโน่นน่ะเป็นที่อยู่ของคุณลุง
คุณลุงนี่
ลุงก็สามี
เป็นพี่ชาย
จะเริ่มบันทึกหรือยังอ่ะบันทึกแล้วเหรอ
พี่ ชายคนโตของยายของแม่
พี่ชาย
ก็กงยายเขามีลูก
งั้น เขาแนะนำตัวนิดนึงสิคะ
อ๋อเริ่มแล้วใช่ไหม
เออ เริ่มละ
เริ่มนะ
ชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชื่อเรวดี โชตินันท์
โชตินัน
เดิม
นามสกุลใหม่นามสกุลโชติ
อ๋อ
ไม่
นัน
หรือเก่า
อันนี้คือนามสกุล
นามสกุลเดิมโชติ
เก่า
เดิม
นัน
เดิม
โชตินันเกิดเกิดเมื่อ
โชตินันท์
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 3 มกรา
เอาโชตินัน
71
วันที่3 มกรา 2471
นะฮะ 2471
2471โอ้โหแก่กว่าป้าออนอีก
อ๋อ 2471
ป้าออนแปด
แก่กว่าแน่ 2471
อ๋อเกิดที่นาเกลือเลยหรือเปล่า
2471
เกิดที่โรงพยาบาลจุฬาที่กรุงเทพแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่พ่อเขาเป็นหมอไงตรงไหน
คะ อ๋อ
อ๋อ
ก่อนแล้วก็มาอยู่ที่นี่
หมอสวัสดิ์
อ๋อ
หมอ
หมอสวัสดิ์นามสกุลโชตินัน
โชตินันท์
อ๋อ
เป็นหมอเด็กหรือหมอสัตว์
เป็นหมอโบราณที่เขาเรียกอะไรหมอก็คล้ายๆหมอ
อ๋อเหมือน หมอแผนโบราณอย่าง
ไม่ใช่แผน
ไม่ใช่
นั้นหรือเปล่าคะ
โบราณหมอ สาธารณสุขอย่างหมออ้วนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
รู้จักไหม
แบบจบม.3แล้วอบรมอะไรเงี้ยแล้วก็มาเป็น
อ๋อหมอสาธารณสุขสมัยก่อน
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆทำนองนั้นน่ะนะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่หมอสมัยใหม่ปริญญาไม่ใช่
หมอก็เหมือนผ่านการอบรม
อย่างนั้นเข้าใจว่าอย่างนั้นอันนี้ชาวบ้านเขาก็เรียกหมอหมอหมออย่างหมอ
แบบนั้นอะฉีดยาได้
อ๋อ
ออนหมอออนที่นู่นนะแกเป็นหมอที่ไหนแกเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลเขาก็เรียกหมอ
แต่สามีแกเป็นหมอแกมาช่วยทำงานแทนก็เรียกหมอออนหมอออน
เขาก็เลยเรียกหมอหมด
อ๋อ
ความจริงเป็นพยาบาล
หมอออนก็รู้จักกัน
ก็คือ ก็คือเหมือนก็
รู้จักกันตอนนั้นก็ยะพี่เลไปซื้อที่อยู่เอ้ยได้ที่อยู่ตรงหลังหมอออนนั่นไงที่ขายให้เป็นของโรงน้ำแข็งนั่นเป็นไง
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่
อ๋อ
เยอะตรงนั้นอะ
ก็คือเท่ากับเกิดก็เหมือนกับเกิดที่นี่
เกิดที่นี่เอาเราเป็น
เกิดที่นี่
คนที่นี่เกิดที่นี่เพราะเราอยู่มาตั้งแต่เล็ก
เป็นคนที่นี่มาเกิดที่นี่เลย อ๋อ 2471
เกิดที่โรงพยาบาลจุฬาแต่มาเลี้ยงอยู่ที่นี่
กรุงเทพ มาอยู่ที่นี่
แล้วทำไมเมื่อก่อนนี้หมอสวัสดิ์ทำงานอยู่กรุงเทพอะ
ไม่ทราบอันนั้น
อ๋อแต่เรารู้ว่าเราไปเกิดที่โรงพยาบาลเนี่ยทันสมัยนั้นเนี่ยรุ่นปะเลไปเกิดที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
คือรู้แต่ว่า โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ยังมีอะไร
เอ้าสมัยก่อนคลอดเอง
ผูกข้อมือให้นะรู้สึกจะเป็นเหรียญเสมาหรือไงสมัยก่อน
ยังอยู่ไหม
ผูกให้อัน แหมไม่รู้มันไป
นานแล้ว
ไม่รู้จะบอก ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหน
นานแล้วนะ
อ๋อ
แล้วก็เรียนหนังสือที่นี่เลยหรือเปล่า
เรียนหนังสือเข้าใจว่าเล็กๆก็คงจะเรียนที่นี่แหละแต่พอโตหน่อยขนาดขึ้นม.1อะไรก็ไปอยู่ชนโรงเรียนชนกัญญานุกูล
แล้วถ้างี้ตอนประถมเรียนที่โรงเรียนอะไรอะคะ
เข้าใจว่าประถมโรงเรียนที่นี่นะเพราะพ่อ
อ๋อแต่จำชื่อ
ตึก
แม่อยู่ที่นี่
จำโรงเรียนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เรียนตึกเนาะ
คงตึกหรือเปล่าไม่ทราบเนี่ยอันนี้แม่มันเล็ก
มีโรงเรียนเดียวอ่ะ อันนี้ลืมเลยอ่ะ
ว่ามันลืม
นาน
โรงเรียนตึกไม่รู้ตอนนั้นเกิดหรือยังมีหรือยัง
โรงเรียนตึกมีแล้วมีแล้วไปยิ่งมีไปยิ่งกันเลี้ยงเรียนตึก
โรงเรียนตึกมีแล้วโรงเรียนตึกก็
อ๋อ
เออมัน
โรงเรียนตึกพี่เลยังเคยไปสอนที่ไปเรียน ไปสอนไปเรียนเลย
แต่พี่เลไปสอนเรื่องของฟ้า
ก่อนนี้จะไปถึงเรียนตึกนี่ต้องผ่านนี่บ้านกำนันชัยบ่อน้ำใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวป้าเลื่อมมาเลาะชิ่ง
อ๋อใช่ ก๋วยเตี๋ยวป้าเลือม
ป้าเลื่อมก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็แวะไปแล้วก็เดินขึ้นเนินไปโรงเรียนตึก
อ๋อป้าเรือนที่เขามีที่อยู่ตรงปากคลองนี่ใช่ป่ะ
ค่ะ โน่นแหละแล้วก็
ที่
กว่าจะถึงโรงเรียนก็ไปมีไอ้ดงไข่เต่าแกะไข่เต่ากิน
เออไข่เต่าเหลือง
อ๋อ
กระทกโลกกินกว่าจะถึงโรงเรียนอ่ะ
เหลืองอ๋อ เพราะว่ามันเป็นเนินใช่ไหมนะเออใช่ละ
เป็นเนินขึ้นไปแล้วตรงนั้นมันเป็นดง
เข้าไปตรงสามแยกธรรมดา
อ๋อใช่ใช่ตรงที่เป็นป่าชายเลนปัจจุบันตรงนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ คงจะใช่แหละมันไม่
ใช่ไหม
นั่นแหละ
มันอะไรมันเปลี่ยนแปลงซะจนไอ้ทางเดินของน้ำอ่ะ
ช่วง มันจะความเจริญเข้ามาไงเลยเปลี่ยนเร็ว
มันเข้ามาแล้วมันก็นั่นน่ะ
คนอพยพไปอยู่มันเลยเปลี่ยนแปลง
ก่อนนี้ต้องไป ต้องเข็นน้ำกันบ้านกำนันใช้เข็นน้ำจืดน่ะน้ำไม่มีประปาไม่มี
กำนันใช้อ๋ออยู่ตรงนู้น
นู่นแล้วน้ำมันอยู่ที่โพรงโคนต้นไทร
ตรงไหน ตรงสามแยก
อันนั้นแหละไปเอาน้ำมันที่นู่นนะ
นั่นแหละตรงสามแยกธรรมดานู่นแหละ
สามแยกธรรมดาที่ตรงใกล้ๆจะเลี้ยวไปวัดช่องลมหรือเปล่าคะ
หรือตรงมุมอร่อย หรือตรงมุมอร่อยอยู่นู้น
มันหลังวัดช่องลมเอาว่างั้นดีกว่า
หลังวัดช่องลม
เหรอ
ก่อนที่จะไปถึงวัดช่องลมใช่ไหมคะ
มันอยู่ด้านหลัง
เราจะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่รู้เป็นอะไรแต่รู้ว่าบ้านกำนันใช้
อันนั้นแหละ ยังอยู่บ้างแต่น้ำตรงนั้นใสใช่
ใสยังอยู่ที่โคนต้นไม้นะ
คน ใช่แล้วก็คนปะเคาะเนี่ยคนบ้านเราเนี่ยต้องไปซักผ้าตรงนู้น
นั่นต้องไปเอาที่นู่น
อ๋อแล้วคนแถวแถวนี้ใกล้ๆ
ก็
เรา
แถวนี้ก็
ไปมา
ก็ยก
ต้องไป
เพราะว่า
ใช้น้ำคลองที่บ้างแล้วไปเอาน้ำที่นู่นมาไว้ดื่มอะไรต่ออะไรกันบ้าง
อ๋อน้ำมันไม่มีจริงๆ
แล้วซักผ้าก็ไปซัก
แต่ตอนนั้นยังไม่มีบ่อน้ำฝนเนาะ ที่บ้านเนี่ย
บ่อน้ำฝนนี่ก็มาขายหาบละสลึง
ไม่ใช่พูดตอนนั้น
เอ๊ะพี่เลเกิดมานี่
ที่บ้านยังไม่ได้ทำ
รู้สึกมันจะมีแล้วนะ
เหรอเอาแต่เราไปใช้น้ำนู่น
เดินจริงๆมันคงไม่มีหรอกเข้าใจว่านะมันถึงต้องเป็นที่โน่นอ่ะเพราะพี่เลเองก็ยังไปขนน้ำที่โน่น
อ๋อ
อ๋อ
คงเพิ่ง
แสดงว่าตอนนั้นยังไม่ได้
จะเริ่มมามี
แสดงน้ำตรงนั้นมีเยอะมาก
ทำบ่อน้ำฝนยังไม่ทำบ่อน้ำฝนในบ้านยังไม่ได้ทำ
เข้าใจว่ายังไม่มี
อืม
มามีเอาตอนที่ว่าคงจะรู้ความแล้วอะไร คงจะเป็นสาวแล้วด้วยซ้ำนะน่ะเป็นสาว
ตอนเป็นสาวมาอยู่บ้านหลังนี้ยัง
เดี๋ยว
อยู่
เอาอยู่แล้วใช่ไหม
แต่อยู่แต่บ้านไม่ได้ลักษณะนี้
โอ้ไม่ใช่ลักษณะ
ลักษณะนี้อันตรงนี้มันเป็นทำเป็นครัวของคนจีนน่ะอันนี้เป็นเนี่ยเป็นทำกับข้าวทุกอย่าง
ยังไม่ได้ปลูก กว้าง
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยและนี่กับตรงบ้านระดาตรงเนี้ยตรงหลังบ้านหนูอะแหละเป็นโรง เก็บของเป็นกุดังเก็บของ มันก็ออกไปโน่นไปโน่น นู่นน่ะไปมีโรงหนังมีอะไรเนี่ยแถวนี้ทรายทั้งนั้นนะหนูนะมันไม่ใช่เป็นดินอย่างนี้นะทรายร้อนๆเม็ดละเอียดละเอียดน่ะเดินน่ะ
เป็นสายแล้วต้นไม้ขึ้นไหม
ทราย
ไม่ขึ้นสิ
ไม่มี
คล้ายๆทรายทะเลหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบแต่
เป็นเม็ด
แต่เป็นเม็ด
ว่ารู้แต่ว่ามันเป็น
ทราย
ทรายเป็นเม็ดเม็ด
ทรายมันไม่ใช่ดินอย่างเนี้ยแล้วก็เป็นโรงหนังนั่นน่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ถัดจากโรงหนังไปก็เป็นบ้านของคุณลุงพี่ชายอะ สามี โอสถนั่น พ่อระดา
โรงหนัง โรงหนังตอนนั้นที่ก็เขาก็จะที่ตอนนั้นก็คือจะเป็น
โอ้มี
อะไรแบบมีละครเล่นมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีละครนี่ยังเล่นนะ
อ้าวเล่นในเนี้ย
หาเงินให้โรงเรียนโอ้
เล่น อ๋อ
ยแสกสัน
ลักษณะโรงหนังสมัยก่อนเป็นแบบไหน ลักษณะโรงหนังโคลัมเบีย
มันไม่ใช่ทันสมัยงั้นน่ะ <laughs> มันมีเก้าอี้นั่งยาวๆ
มันเป็น ใช่
รู้จัก อะไรล่ะเขาเรียกคุณหนูคุณหนูคุณหนู
คุณหนู
รู้จักรู้จักค่ะ
คุณหนูนั่นแหละเป็นครูสอนให้มาเล่นละครเก็บเงินไม่รู้เรื่องอะไรนะโอ้ยหนุก
อ๋อ โอ้
ละคร
สาวๆหนุก
ละครเวที
ฮะโอ้ยนั่นแหละ
เออแล้วกำลังสาวเลยไหม
โอ้ยกำลัง หอมหวนทวนลม
สวยเลยโอ้แฟนตึมแฟนตึม
นี่จะเหม็นก็มึง
แล้ว ลักษณะของโรงหนังเป็นแบบไหน
มันเป็นโล่งๆอย่างนี้แล้วมันมีเก้าอี้ยาวๆอย่างนี้
แล้วหลังคาล่ะข้างบน
หลังคารู้สึกจะเป็นสังกะสีนะเร็ว
เออ
เป็นหลังคาสังกะสีแล้วก็
เป็นโรงงานเปล่าเป็นโรงนานะ
คล้ายๆ
เป็นลักษณะโรงนา
มีรั้วล้อมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมีรั้วล้อมมีรั้วล้อมเก็บตั๋วเนี่ยเก็บตั๋วมีหนังเนี่ยเวลาเขานั่นน่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นเวที อ๋อ
อันนั้นใครเป็นคนปลูก
มีหนัง ไม่รู้
อ๋อ
ของคุณลุงมั้งไม่รู้
อ๋อ
ก็เขาเป็นลูกชายคนโตแล้วเขาเป็นอะไรคนจีนให้
ไอ้เดี๋ยวเขาชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรนะ ลุงลิ้ม
ลิ้มชื่อไพรวันนะเปลี่ยนไพรวัน
ไพวัน ชื่อ
ก็คนจีนก็เราจะให้เกียรติกับลูกชายคนโตเป็นคนควบคุมมรดกทั้งหมด
ลุงลิ้ม ทั้งหมดอ๋อ
ทั้งหมดนะ
อืม
เนี่ย
คือ ลุง
ทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยว ยายสวยกับกงอะไรเนี่ย
กงเอ็งกะแซ่เซียว
กงเอง ก็มีลูกก็มีใครนะ
มี
ไพวันเบอร์หนึ่งเลยอะคุณไพวันเนี่ยลุงลิ้มอะ ลุงคนโตป่ะ
เขาเจอคนโต
แล้วก็
คนโตกันนะมีป้าม้วนเสียชีวิตไปแล้ว
เอาผู้หญิง
ป้าม้วนนี่เป็นแม่ของ เจ้าหลวยไง
อ๋อ ไม่รู้ให้
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปอี
ไปอีที่อยู่ทะเล
ฮะ
เอาผู้หญิง
แล้วก็แม่แล้วก็
อ๋อปากีก็อันดับ
คนสุดท้อง
ปากีคนสุดท้องแต่ต้องมีลุงลิ้มก่อนสินะ
ก่อน
เออแต่ลุงถือว่าลุงลิ้มเป็นลูกชายคนโตอะ
คนโตแล้วก็เป็นผู้กุมมรดกทั้งหมดห้องเนี่ยนะ แจกคนละหนึ่งห้อง
อืม
นอกนั้นใครต้องการต้องซื้
เอาเลย
อนะ
ที่อยู่ริมถนนทั้งหมด
ริมถนนหมดโอ้เดิมอยู่กลางถนนนั่นแหละ ยื่นไปถึงกลาง
อ๋อมันถอยเหรอ
เขาล่นมาตอนที่บ้านเมืองเจริญแล้วก็ก่อนเป็น
อ๋อเป็นทำ
อ๋อ
เกวียนไม่มี
ถนน
อ๋อแต่ก่อนเป็นทางเกวียน
นะ
ทำเกวียนเล็ก
ทางเกวียนเล็ก
มันก็ไม่เชิงทางเกวียนมันทางรถแหละแต่ว่ามัน
ๆแต่ไม่กว้างเท่านี้
ไม่กว้างตอนนี้แล้วพอมัน
โดนถนน
มีความเจริญอะไรก็ขยับนี่เวลานี่ลองปลูกใหม่ที่ก็ต้องขยับอีกนะ
ๆอืม แล้วแต่ก่อนคือข้างๆบ้านตรงนี้ก็จะเป็นทางเกวียน
ทางเกวียน
ทางเกวียน
ถึงใต้ขึ้นโดดเกวียนไปนะก็ออดแอดออดแอดออดแอดไป
แล้วไม้ที่บรรทุกเกวียนมาเนี่ยมันมาจาก
เป็นไม้เข็ม
มันไม่เข็มมาจากทางไหน ทาง
มันทางแถวป่าในนู้นอ่ะในนู้นนั่นแหละนั่นแหละ
หนองปือ
ในป่า
แล้วเวลาจะลงก็ต้องมีชักเขียนนะทำเครื่องหมายว่านี่หนึ่งลงหมายความมานับแล้วก็ลง
ก็
กองกองกองแล้วฮะ
ต้องเขียนไว้
แล้วก็
ไปลงบ้าน
นั่นแหละท้าย
บ้านยายวาด
หลังที่ทำลูกชิ้นอะ
อ๋อตรงไอ้ที่
ป้า
ปลาบนตรงปลาบนทำลูก
ขายลูกชิ้น
อันนั่นแหละนั่นแหละกอง
ชิ้น
อ๋อตรงนู้นเลยนะอยู่ริมทะเลเลยอ๋อ
ตรงนั้นชายหาดเลย นะริมทะเล
ชายหาด
ชายหาด
เลย
อ๋อต้องกองตรงนู้นเลยนะเพราะรอขึ้นเรือ
กองนู่นเลย อ่ะฮะแล้วนี่ก็ที่ข้างหลังนี่ก็เป็นของ
แล้วใครเข้ามาซื้อพูดถึงว่ารู้ปะ
เขาเอาไปนู่นนะไปที่
ชลบุรี
ทำโป๊ะ
กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพเหรอ
ไปกรุงเทพเลย
คือเหมือนกับตรงนี้เป็นท่าเรือใช่ไหม
ไม้เข็มเนี่ยนะ
คล้ายๆอย่างนั้น
คะ เป็นท่าเรือก็คือเอาของขึ้นเรือ
เอาไม้เข็มนะไปกรุงเทพนะ วิเลยังเคยติดไปกับเรือ
แล้วก็
นั่นเลย
แล้วก็ตกทะเลตกเรือกลางทะเลแหละ
ไม่เป็นไร
มันอะไรล่ะเขาให้จากที่ขึ้นแล้วก็ให้ไปเรียกเกาะ
อืม
เกาะอะไรนี่ความที่เราไม่เป็นพอเกาะอย่างนี้ไอ้เรือเล็กมันก็ถอยไปอย่างนี้ไอ้มือก็จับมีหัวมันก็ทิ่ม
อ๋อ แต่มีคนช่วยได้
ไต่กงก็ช่วยตอนนั้นใครรู้
อ๋อกงไปด้วย
ไต่กง
ใส่กงอ๋อ
ใต้กงเรือ
เรือหมายความ
ใส่กง
ใต้กงเรือ
ว่าพวกผู้คุมเรือ
แล้วพูดถึง
อ๋อ
แล้วตกแล้วมันไม่จมนะน้ำทะเลเนี่ย
เออ
มันลอยนะ
เออ
ลอยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็
น้ำยังใสแจ๋ว
โอ้
ใสมาก
ใส กระตกทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะโอ้ยเหลือรับแล้วว่างั้น
แล้วพูดถึงกงทำอะไรกงของป้าเลทำอะไรไหนก่อน
กงเล็กๆกงเนี่ยความจำก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นผู้ เป็นหัวหน้าครอบครัวในบ้าน กงมีลักษณะเหมือนเป็นครูนะ
อ๋อ
ครูยังมีรูปนะกงยายัง
เดี๋ยวไปถ่ายรูปหน่อย
กงยา
แล้ว
ตอนนั้นแล้วตอนเล็กๆนั่นเอ๊ะตลาดเก่านาเกลือตอนนั้นยังไม่
นี่แหละเป็นตลาดแรกและเป็นตลาดที่รุ่งเรืองที่สุดเพราะมันไม่มีที่ไป
แล้ว ตอนที่มีเสาเข็มอะไรมาลงตอนนั้นเป็นท่าเรืออันนั้น
นั่นมัน ยังไม่มีตลาด
ตอนนั้นยังไม่เป็นตลาด
แล้วตลาดอยู่ที่ไหนเดิม
เดิมมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่หมายความเราไปกองอยู่ข้างหลังข้างหลังน่ะตอนตลาดมันยังไม่มี
ๆอะไร
เราก็วิ่งผ่านไปเรื่อยใช่ป่ะไปกองตรงนั้น
ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นที่เฉยๆยังไม่มีบ้านใช่ไหมคะตรงที่ข้างหลัง
ก็มีมาเป็นสี่มุมที่ว่า
อ๋อก็คือ
ห่อซ้อนก็มาถึงยันนี่ไง
อ๋อมาอ๋อ
ประวัติเขาก็เนี่ย
ประบาดก็กินนู่นยาว
เนอะแล้วบ้านนี้ก็ยันไปนู่น
เลยไปก็เป็นของป้าจุนชาย
อ๋อแสดงว่าฝั่งทะเลยังไม่มีบ้าน
เป็น
ยัง
อะไร
กกเก๊กเป็นกกเก๊ก
ไม่มีบ้านแต่มันมีเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของนะไอ้หลังไอ้ที่เราไปลงไม้เข็ม
ยาวเลยนะ
โอ้ยลึกไปนู่นนะ
ยาวไปเลย ลงทะเลเลย
ยันไปถึงใกล้ๆอมสินนู่น
อ๋อ
แล้วตรงนั้นมันเป็นต้นมะขามเทศใหญ่
โอ้
อ๋อ
นั่นแหละ
แล้วพอมาทำตลาด
มาทำตลาด
ก็เริ่ม
เริ่มความเจริญ
พอทำตลาดแล้ว
โค่นหมดนะ
เริ่ม
ก็ค่อยมาปลูกตึกห้องแถวข้างหน้า
เป็นปลูกห้องแถว
อันนั้นก็เข้าใจว่า
ใช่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 
คงเริ่มบ้างละ คงเริ่มรู้แต่ว่า พักเขาก็ไปทำโรงเรียน
โอ้เออสมัยก่อนนี่มีโรงเรียนอยู่ข้างหลังบ้านยายวาดก่อน
นั่นนะจุลเทพ
ตอนแรกสอนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วตอนหลังย้ายไปอยู่นู่น
นั่นแหละคู่กับโรงเรียนที่นู่นนะก็สอนอยู่ที่บ้าน
ป้ามุกดาครูมุกดาครูสมพักก็อยู่ด้วยกันแต่ครูมุกดาก็แต่งงานไปก็เลยไม่ได้ทำ
อ๋อแต่ก่อนก็คือแต่ละคนก็ขายของกันตามบ้านตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้แหละ
บ้านปะเละ
ขายของกับพวกบ้านป่าที่เอาของมาลงแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าหมายความเขาเอาไม้มาลงแล้วก็ตีราคาเท่าไหร่แล้วเขาก็จะไปเอากะปิน้ำปลาเกลือแลกต่อไปเงินเหลือก็เอาเป็นเงินไปเสื้อผ้านี่ตู้นี่ตู้เสื้อผ้านะ
เอาตังไป อันเนี้ยตู้ที่ขายเนี่ย
ขายผ้าขายอะไรต่ออะไรนะเดิม
อ๋อเมื่อก่อนนี่ขายเสื้อผ้า
มีหมดหมายความในบ้านเนี่ยมีตั้งแต่กะ
แสดงว่าบ้านปะเลขายใหญ่
ปิยัน
อ๋อ
มีครบหมด
แสดงว่าเกวียน
ครบหมดก็หมายเกวียนมาลงเนี่ยเขาจะได้สินค้ากลับไป
อ๋อแล้วปกติเกวียนนี่นอกจากไม้เข็มแล้วมันมีอย่างอื่นมาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นจำได้แต่มีแต่ไม้เข็มนะเท่าที่จำได้
อ๋อแล้วเขาเอาแล้วรีดอย่างที่บ้านป้าเลนี่ก็คือขายพวกเสื้อผ้า
เสื้อผ้าผ้าเสื้อผ้าแล้วก็ไอ้พวก เครื่องอะไรน่ะโชห่วยอะไรกะปิน้ำปลาอะไร
กะปิน้ำปลาหัว
เป็นน้ำปลา
ละมีทุกชนิด
หอม
ของชำเอ้ยเรียกอะไรของช
ของชำ
หอมชำ
ำเออ
แล้วจำได้ว่าเล็กๆในกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยต้องนั่งอยู่นี่แล้วรีดไปทำถุงกระดาษก่อนนี้ไม่น่ะ
ทำถุงกระดาษกะเพราะว่าไม่มีถุงพลาสติก
ไม่มีพลาสติก
ใช้ถุงกระดาษแล้วเมื่อก่อนนี่เวลากินก๋วยเตี๋ยวทำไง
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอก่อนนี่มันมี
ใส่ชามเนาะ
แต่ชามก็ชามก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยวตะเกียบ
ถ้าไม่มีถือหิ้วกลับบ้าน
ไม่มีก็นั่งกิน
<laughs> ต้องใส่ปิ่นโต
อ๋อแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวลักษณะยังไงอะคะพอจะจำได้ไหมคะ
เตี๋ยวน้ำนี่แหละแต่ขายไปตรงนั้นน่ะยัง
ใช้เข็นไหม
ไม่เข็นเนี่ยอยู่ในตรอกในซอกเตี๋ยวลุงเหลิงก็ยังอยู่
อ๋อ เออใช่อยู่ในตรอก
แต่อันนี้พี่เลโตแล้วนะเล็กทีเดียวก็ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่ใช่นะ
เล็กทีเดียวยังไม่
เล็กที
แต่
ค่อยมี
เดียว
เหลิงน่ะขายอยู่ตรงนี้แล้วก็ใครตรงนู้นน่ะขายอยู่
เอามีตรงนู้นด้วยเหรอี
ม พี่น้อง เป็นผู้หญิงไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ตัวใกล้ๆกับบ้าน ตรงข้ามกับบ้าน ก่อนมีทองร้านทองร้านโอ้ยเยอะแยะ
อ๋อแถวไปขึ้นไปทางเนี้ย
ไปทางนี้ไปทางนี้อันนี้
อ๋อแสดงว่าขึ้นไปทาง
มีบ้านเจ๊กเซนเนี่ย
ไป
บ้านเจ๊เซนขายทองแล้วก็มี
ทาง
ใช่ใช่ใช่
บ้านลุงอะไรนะ แม่หมออับสรน่ะที่เย็บผ้าขายตรงนู้นเย็บมุ้งเย็บเสื้อในกระเช้าแบบเนี้ย
อ๋อ ใช่บ้านที่ตรงที่แบบบ้านที่อะไรนะคุณหนูอยู่ใช่ไหมคะแถวนั้น
เออใช่อันนั้น
นั่น
ใช่ไหมคะ
ของที่วัด
แหละแถวนั้นแหละ
คือแสดงว่าตรงนั้นคือจะความเจริญจะอยู่ทางด้านนู้นมากกว่าใช่ไหมคะตอนนั้น
มัน
ตรงนี้ยังไม่มี
สมัยก่อนโอ้ยตรงนี้เจริญมากที่สุดพอค่ำขึ้นมาแล้วก็ของกิน
อ๋อตรงนั้นเหรอ อ๋อมีกลางคืนเลยเนี่ย้
โอ ยมีตอนกลางคืนอ่ะสนุก
สมัยป้าเลมีแล้วนะ
มีแล้ว
อ๋อสมัยเด็กๆเนี่ยของมาขายเริ่มตั้งแต่นะ
สมัย ตอนเล็กๆตอนเล็กๆหรือว่าตอนเป็นสาวคะที่แบบว่า
มันก็จะเริ่มเป็นสามกันนะถ้า
ที่จะ สิบกว่าขวบอะไรประมาณนี้
แต่ยังไม่ได้แต่งงาน
ยัง
ป่ะคะ
โอ้ถ้าแต่งแล้วไม่อยู่แล้วแต่งแล้วแนบ
แสดง อ๋อคือ ยังมีขายปะอาจขายขนมหวาน
ยัง นั่นแหละมาขายขนมหวาน
เฮียแกะขายหอยทอด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยแล้วเย็นๆโอ้ยคลึกคลื้นแล้วก็มีใครขายข้าวต้มปลามีหม้อ
แล้วก็อะไรกัน คึกคัก ยายจูขายข้าวต้ม ยาย
อันนั้น
อย่างเงี้ย
จู
อันนั้นประมาณพศอะไรจำได้ไหมคะช่วงประมาณพศอะไรคะ ตอนนั้นอายุประมาณ
แล้วตอนนั้นมีโรงหนังยัง
เอ๊ะมันมียังคงยังไม่มี
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่อะคะตอนนั้น
พศ
สาวๆยังไม่แต่งงานใช่ไหมคะ
โอ้เป็นชายไม่เป็น
ประมาณพศ
แต่งงานตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
28
โอ้ยโอ้ย
28 อู้แต่งช้าเนาะ
แต่งช้าเหมือนกันนะ
แต่งช้าเนาะ
โอ้ถึงบอกว่าพอแต่งแล้วรีบไปเลยกลัวเขาเปลี่ยนใจ
เนี่ย
แสดงว่าตอนนั้นก็อยู่ช่วงประมาณ อายุก่อนอายุ28 ที่มีความ
ก่ อนแล้วยังรู้สึกจะ
เจริญ
ยังไม่ได้เป็นครูด้วยซ้ำเข้าใจว่า
อ๋อเป็นครูตอนอายุเท่าไหร่อะคะ
คงเป็นไม่กี่ปีหนู
อันนั้นเป็นครูบรรจุครูรับจ้าง
อ๋อ
บรรจุ
บรรจุด้วยแล้วพี่เลยยอมลาออกเลย
ก็ทางนู้นทางกองทัพบอกว่าเมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยเพื่อความอะไร
มั่นคง
มั่นคงของครอบครัวไม่ควรที่จะแยกอยู่กัน
โอ้ โห
อ๋อ
แต่งงานนี่ต้องขออนุญาตนะ
สมัยก่อนนโยบายแบบนี้เลยเนาะ เลย
ผู้ชายต้องขออนุญาตแต่งนะนั่นนะ
ทหารเป็นประเลเลย
แล้วมานี่เครื่องบินมา เสมาขอเองมาเครื่องมาลงที่หน้าโรงเรียนตึกนะ
โอ้โหยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนนั้นอะไรกองบิน7มันมาอยู่สัตหีบทหารอากาศมี
อ๋อเขาเป็นทหารอากาศ
อ่ะฮะเป็นทหารอากาศ
อ๋อแฟมิลี่เลยก็เป็นทหารอากาศ
แล้วทีนี้ก็ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพมาขอจำได้ว่าข้างหน้าน่ะนั่ง
อุ้ยขนลุกเลยเนี่ย
ขอนั่นน่ะ
คนก็แบบคนนั้นก็คือฮาเลยไง
ก็
เพราะว่าเรือบินมาขอลงอ่ะ
เรือบิน
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
มาเครื่องมาลง คือเครื่องท่านจะไปตรวจที่สัตหีบอ่ะท่านก็มาแวะลง
ก็เลยแวะมาก่อน เพื่อ
เพื่อพูดให้หน่อยลูกน้องเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าแหมเป็น
ลูกน้องอ๋อ
แล้วก็สสในธรรมนูญเชียงเงินเขายังเอาไปฟ้องในสภาเลย
อ๋อว่า
ว่าใช้คล้ายๆกับว่าเอาราชการ
ใช้เรื่องส่วนคล้ายๆเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ส่วนราชการอ๋อ
เอามา สมัยก่อนนะธรรมนูญเทียนเงินอะไรนั่น
รู้จัก กับพอยังไปหาเสียงกับแกเลย
แหละ
ต้องไปค้างแถวแก้วนี่ต้องไปค้างนะสมัยก่อนการเดินทางอ่ะ
โอ้ยสมัยก่อนน้องพระหลงพระไหลได้พี่เลบุกจักรยานคันนึง
มันต้องไปค้างนะ
ไม่ค้างแล้วก็ไปเที่ยวไป
เอาขี่กลับได้อะ
กลับมาก็แหม
โอ้โหเก่งอ่ะ
คงยอดหญิงอะไรนะโอ้โห
มันมีทางถนนไหม
มีทางเดี๋ยวนี้จำไม่ได้นะว่ามันไปทางไหนอ่ะ
เหรอ เอาเลย
โอ้มีจักรยานคันแล้วโอ้โห
โอ้โหเก่งจริงเลย
หนุกก็โถจักรยานมีกี่คันในนาเกลือพี่เลใช้ลาเล่ด้วยนะ
ใช่ นี่
ไม่ธรรมดา
สมัยก่อนมีจักรยานก็หรูมากแล้วนะ
โอ้ยหรู
อืม
แล้วกับข้าวก็ใส่ปิ่นโตไปกินแล้วจะใช้ตังค์อันไหน
ใช่
ไปใช้ตังค์
แต่ว่าสมัยก่อนพวกอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
จะคิดจะช่วยนะขาดขัดทองขายปลานะในตลาดเดี๋ยวว่า เนี่ยจะคิดจะช่วยเนี่ยจำได้ สองพี่น้องน่ะ
เขาอยู่ตรงนี้บ้านเขาอยู่ตรงนี้
ขัดทองขายปลานะในนั้นน่ะ
ใส่อย่างนี้เลยเหมือนกับประหองแม่
สมัยก่อนน่ะ
มีสีเพิ่มกันเงี้ยพวกนี้เขาจะคาดเข็มขัดแบบไม่เอาผ้าถุง
คาดเอาไว้ข้างนอก
ไม่ต้องเหน็บแต่ต้อง
งั้นต้องโชว์
อ๋อโชว์
เข็มขัดเออ
สิ
ต้องโชว์เข็มขัดสมัย
ใช่
ต้องโชว์
ก่อน
ใช่
สิแม่ของดีเนี่ย
อ๋อ
เออ
สมัยก่อนต้องโชว์เข็มขัด
สมัยนี้ลองเนี่ยเกือบขาด
เฉยตายเลยเฉยตายเลย แต่ทีนี้ของปลอมอันละ100 บาทเอง
ของปลอมก็ไม่น่านะไม่น่าใช้นะมันอันตรายนะ
หรูด้วย เนี่ย พูดถึง ไอ้ไม่เนี่ยทีนี้แต่งอเจ้าน่ะทับซวงอันละ30 40ทำสวยเลย
วันนั้นไปอยุธยาไปดูร้อนก็ร้อนนะแม่เขาก็แต่งกันผู้ชายก็แต่งผู้หญิงก็แต่งเด็กตัวก็เปียกกันนี่นั่งมองในรถโอ้โห
ที่เล็ก
ร้อนจะตับจะแตก
ไม่ลงแต่ร้อนมากแล้วไปมา
ก็มีจะลงไงก็ขามันเจ็บนี่ตะโพกหักนี่เพิ่ง
เออ
ออกมาจากโรงพยาบาลได้สัก5-6 เดือน
อืม
แต่นี่คนอายุมากมันจะเหมือนเดิมก็ยากนะ
ตอนนี้เดี๋ยวพูดเรื่องตอกลงยาให้หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นที่เคยเห็นเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นโรงอย่างนี้ โรงลักษณะเหมือนหนูบอกนั่นน่ะเป็นโรงอย่างนี้ยาวๆ
เป็น เรือนแถวเป็นห้องแถวไม้
เป็นแถว ข้างในโล่ง
ข้างในก็เป็นแบบเหมือนแบบ
แล้วก็มีเตียง
มีประตูไหม
มีเตียงแบบยาว
มีสิ
อ๋อต้องมีประตูเลย
ไปยืนพิงประตูดู
นะ
เนี่ยยาวอย่างเงี้ย
เตียงยาวเลยใช่ไหมคะ
ฮะเตียง
ยกพื้นเตียงยกพื้นยาวไปเลย
เหมือนกับอะไรที่อาสนะพระเวลาฉัน
ค่ะ
งั้นน่ะแต่กว้าง
เป็นแบบอย่างนี้
อ่าฮะนั่นน่ะแต่กว้าง
อย่างเงี้ยเป็น
แล้วเขาก็จะนอนขวาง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 อย่างนี้ก็มีหมอนหนุนแล้วก็
ยาว เขาก็มี หมอนกระเบื้องเป็นหมอนกระเบื้องใช่ไหมคะที่บอกอ๋อหมอนกระเบื้อง
ใช่หนอนกระเบื้อง เออหมอนกระเบื้องเรียกชักไม่ค่อยถูกแล้วลิ้น
หมอนกระเบื้อง
ใช่จำได้
ชักพัน
เหรอ
เป็นมันจะเป็นแบบ
หมอนเป็นกระเบื้อง
อ๋อกระเบื้อง
กระเบื้องแบบ
กระเบื้อง
เลยเหรอ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแข็งแข็ง
สีเขียวๆแล้วมี สลัก
มีรูมีรูมี
ของโบราณเขาน่ะฮะนั่นใช่
อ๋อ
รางอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เออหนู
เหรอ
นะเคยเห็นเคยเห็น
เข้าใจใช่ใช่ แล้วก็ไปนอนดูเขาบอก
สูบปุยปุยปุย
โอ้เด็กๆ
ไปแอบดู
แอบดูเขาก็
เขาทำอะไรกันวะ
ใช้ไปซื้อกับข้าวนะกว่าจะถึงนี่แล้วกว่าจะถึงบ้านซื้อผักดองมาก็เดินชิมไปด้วยกว่าจะถึง
แล้ว
ก็คิดดูแต่ว่าประมาณจะขนาดไหน
แล้วใครเป็นเจ้าของโรงฝิ่นนะคะตอนสมัยนั้น
คุณลิ้มมัน
คุณลิ้มอ๋อสมัยก่อนสมัยก่อนถูกกฎหมายเป็นโรงฝิ่นที่ถูก
อ๋อคุณไพวัน
ถูกสิ
กฎหมายอ๋อเขาเป็นเจ้าของโรงฝิ่นที่ตอกลงยานาเกลือด้วยอ๋อ
เนี่ยด้วยเขาคงประเมินอะไร
เมื่อก่อนนี้เออสมัยก่อนสูบฝิ่นได้
โอ้ยเขารวยก็ถึงบอกไงโอ้โหนี่อาณาจักรเขานี่ทั้งหมดเนี่ย้
อ๋อ โอ
ซินทรงเซนซือน่ะเป็นชื่อเขาหมดนะนี่ที่เขายกให้
อืมอันนี้ที่ของ
ได้ใช่ ก็เขาได้รับมรดกมาแล้วก็ จะเล่าอีกอย่างรู้จักที่ปอกเก็กนะ
อ่ารู้ค่ะ
อ่า
มาไอ้ที่เป็นสวนเดิมก็เป็นสวนมะพร้าวเป็นร่องๆหรือเปล่า
อ๋อสวนว่าอ๋อนั่นน่ะเออ
ติดกับสวน
ใหญ่มาก
ปอกเก็ก คือที่ที่กงเนี่ย
เขาไปบุกเบิก
ไม่ใช่บุกซื้อเอาไว้เพื่อจะฝังตัวเองคนจีนเขาจะหาที่ที่สำหรับทำหลุมฝัง
ซื้อด้วย เออ อ๋อ อ๋อ กง
กงเนี่ยกงเอ็งก้านี่แหละ ที่อันนั้นเป็นที่เต่าทองก็ต้อง มี
ลักษณะ
จีแสดูนะ
อืม
อืม
ที่อันนั้นเกือบ2 ไร่มั้งตรงนั้นน่ะติดกับโปเกตกันแหละคือโปเกตทางด้านโน้นแล้วก็กงซีกนี้แล้วก็ทำหลุม กงเสียก็ไปไว้นั่นน่ะแล้วก่อนนี้ ถึงเชียงเม้งเนี่ย แม่เขาจะมีทั้งทำบุญเลี้ยงพระด้วยแล้วก็มีไหว้แบบ
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องสมัยก่อนนะกลางเต็นท์มีพระมาสวด
โอ้ เอาแม่เป็นคนทำ เป็นทำ หรือตอนหลังแอด
ก็คงเสียไปแล้วมั้งไม่เห็นแล้วเนี่ย
แต่ช่วงที่แม่ชีวิตอยู่แม่ทำ
ที่หลังก็ โอ้แม่ทำทั้งนั้นแล้วที่น่ะเดิมน่ะมันไม่มีโฉนด
อันนี้อะไรอ่ะ แล้วแต่ว่าตอนนี้คือหลุมไม่อยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
หลุมก็ หลานชายลูกคุณไพวันเอาไปขายซะแล้ว
อ๋อ
เซนซือ
เราต้องย้าย
เซนซือบอกไม่ถึง
ออก
ที่น่ะเดิมไม่มีโฉนดแม่น่ะเป็นคนแม่ก็เป็นคนผู้กว้างขวาง
อ๋อที่
ที่หลุมนั่นแหละแม่ไปออกโฉนดมันก็เลยไปถูกกฎหมายตรงนี้เลย พระตำรวจก็เอาไปมาตกมาถึงตำรวจก็ไปขาย
โอ้มันตกถึงมือตำรวจ
นี่แหละ หมด
เยอะเนาะมันถึงอ๋อมันติดตลาดใหม่นี่ใช่ไหมมันติดเดี๋ยวปัจจุบันนี่คือแถวตลาดใหม่หรือเปล่า
โอ้ย แล้วทำไมนะนี่ ข้างหลังไปเห็นว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรร คนซื้อวันนั้นนี่จะพี่เลจะเล่าถึงความอัศจรรย์ของหลุมให้ฟัง ว่าเดิมอ่ะ ปีหนึ่งพอพี่เลแต่งงานเสร็จแล้วก็กับแอดนี่ก็จะมาทำหมายความเทศกาลที่เราก็ถึงจะมา ทำพิธีว่าอย่างจริงแม่งก็มาไหว้มาอะไรเงี้ย ค้างบ้างไปค้างบ้างแล้วกลับ นี่ก็เอ๊ะทำไมมันหนาหูเหลือเกินนะแว่วแววบอกที่เนี่ยขายแล้วขายแล้วไม่ใช่แล้วคือชาวบ้านเขามองแล้ว ก็จะเล่าเขาก็ไม่เล่าก็อึกอึกอักอักอย่างนั้นนะก็สงสัยแอด
โทรศัพท์ปะ